หนุ่มผู้ชายมาเเดี๋ยวผลไม้บอก่เอาเอาเตไปตั้งแขงเก็บได้เข้ามาเข้ามาอยากโตพี่ใหญ่ึ้นมาไม่มาดีะตรงนั้นไม่เข้าหรอเข้ามาเข้า

Tātaro āmā wātā te āio āto āto kā, ātā pāpua แล้วอีกคู่วะดิอานุนวัติยาน

lo thì cũng nói phía là thùng đâm à bạn đang lấy cả thùng đâm thùng đâm